ประสบความสำเร็จ
เนี่ยมันพอขึ้นมาแล้วมันก็เหมือนไอ้ที่เธอเห็นเมื่อวานว่าเป็นก้อนเมฆดำๆอยู่ข้างบน ก็คือชุดนี้แหละ ใช่ไหม
วันนี้เราประสบความสำเร็จนะครับ ก่อนเรากลับ สิบโมง
กี่โมงอะ
ตอนนี้สิบโมง
จริงเหรอ
ใช่ใช่
สิบโมงแล้วแต่
ก่อนกลับสิบโมง หมอกขึ้นมาหาเราฟุ้งไปหมด ด้านล่างกำลังลอยฟุ้งขึ้นมา กำลังลอยฟุ้งขึ้นมา ลมพัดหอบขึ้นมาตรงหน้าผา ตอนนี้เราอยู่ที่โอโซนภูทับเบิก
กิ้งตกลงไปก็ ตรงนู้นน่ะเห็นแล้วหมอกมันปิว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 
เนี่ยมันกำลังปลิวขึ้นมา หน้ามันกำลังปลิวขึ้นมา เออเฮ้ย มันจางเห็น
อืม
เห็นความแตกต่าง เห็นชั้น
อ่า
เห็นชั้นความแตกต่าง
เนี่ยอันเนี้ยกำลังขึ้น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  ส่วนอันนี้ก็นี่ขึ้นขึ้นมันก็ไปอยู่ตรงนู้น
พอชุดนี้หมดก็คง
ก็ไม่รู้นะ
นู่นด้านนู้นสว่างนะ ด้านไอหมาตัวนั้นมานั้นสว่าง